สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ที่พามาเดินเล่นสวนสาธารณะใกล้ๆบ้านเลยค่ะ เดินแป๊บเดียวก็ถึงแหละ ฆ่าเวลา รอเวลาไปรับอเล็ก เดี๋ยวเที่ยง วันนี้ประมาณบ่ายโมงก็เลิกเรียนแล้วจ้ะ นักเรียนก็นี่เขาเรียนไม่เต็มวันคือบ้านเองเนาะ ไป พาไปดู พาไปเดินเล่นด้วยกันเลยจ้ะ นี่จ้ะสวนสาธารณะใกล้บ้าน เวลาว่างๆก็เดินมาเล่น ปกติวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์ อากาศดีๆฝรั่งจะมานอนอาบแดดแถวนี้เต็มเล่นน้ำ ก็เดี๋ยวมันมีโควิดเขาห้ามเล่นน้ำห้ามมานั่งเล่นห้ามมาปิกนิก เขาล้อม ไว้เลยไม่ให้เล่น มีป้ายห้ามเล่นน้ำ ดอกไม้สวยๆจ้ะ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรแกเอ้ย ก่อนกลับบ้านได้ดิพา ไปดู แอปเปิลจักนิดว่าลูกมันใหญ่พอเก็บได้ยัง เนาะ ไปที่พาไปดูแอปเปิลเด้อ เบียนเด่นเนี่ยหน่วยกำลังใหญ่แกเอ้ย บ้านนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกลูกแพรเนี่ย มาไปดูต้นหนุนดู อ๋อ ยังดก เดี๋ยวรอเก็บจักนิด เดี๋ยวรอให้มันใหญ่จักนิดก่อน ฉันจะมาเก็บใหม่ มายังดกแม่ ดูด้วย นี่ลูกมันยังน้อยๆ อยู่เลย เดี๋ยวรอจักแป๊บ เดี๋ยวเจอกัน มา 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 เต็มเลยแกเอ้ย นี่ เขาไม่หวงดอก ของสาธารณะ นี่แอปเปิ้ล โอ้ย ดกขนาด พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันแก่ก็หล่นเต็มต้นดูอะ ไม่มีใครเอากิน แกเอ้ย หล่นเกลื่อนกลาดไปเลย เฮ้ย ถ้าเป็นบ้านเองจะเหลือไหมน้อ ปุ่น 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 โอ้ อันนี้ลูกใหญ่คัน โอ้ วันหลังมาก็คุณสามีต้องหาใหม่มาสอย โอ้ แกเอ้ย ดกแก วันนี้มาคนเดียว มีคนแขวนให้ โอ้ แกเอ้ย เก็บแอปเปิลจักนิดก่อน เห็นต้นๆ อยู่นี่มีแต่ต้นแอปเปิล ต้นลูกแพร บักอันนี้เขาเรียกเบียร์เน็ตเนาะ เดี๋ยวเต็มสวนเลย สวนสาธารณะ ได้ของกินเสร็จแล้ว จิรออายละ กลับบ้านเดี๋ยวทีนี้ กลับบ้านละเด้อจ้ะ แค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีทุกๆ คน บายบายด้วยแอปเปิลต้นนี้